ครับ
เป็นครั้งแรกที่ที่รู้สึกว่าตัวเอง หลุดไปเลย มันเหมือนหลายเรื่องทั้งเรื่องการประกวด ทั้งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในนั้นแล้วก็จำได้ว่ากลับมาจากสนามบิน ก็พยายามยิ้มพยายามอะไรเงี้ย แต่ข้างในก็คือมันก็ยังยังคงเศร้าอยู่ จนเรามาเห็นแบบ แฟนคลับที่ เยอะมาก คือเขาใช้คำว่าแบบสนามบินแตกคือมันเยอะมากจนเราทุกคนก็ มองตาเราหรือว่าเห็นเราเขาก็รู้เลยว่าเราอะ ไม่ไหว
ครับ
แต่พยายามแบบ cheer up เราพยายามแบบ เอ่อให้กำลังใจส่งสายตาที่เรารู้สึกว่า เขารู้ว่าเราอะรู้สึกยังไง และนี่คือเป็นรอยยิ้มแก้มขีด แก้มแรกแบบแก้แก้มขีดแรกของเราในในวันนั้นที่เรารู้สึกว่า
อ่า
เออ เวลาเรายิ้มเวลาเราอะไรอย่างเงี้ย มันยิ้มได้เพราะเขาเลยนะเพราะพวกเขาเลยนะตอนนั้นเพราะตัวเราเองอะไม่สามารถที่จะพาให้ตัวเองแบบ ยิ้มได้สุดแล้วแก้มแก้มขีดมันขึ้นได้ขนาดนี้ เห็นฟันสามสิบสองซี่ขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็เลยให้แคปชั่นภาพนี้ว่าเป็นรอยยิ้มของสวาย